ค่ะเอาละค่ะถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะไปดูซิว่า เคสของนาโต้รัสเซียน่าวิตกหรือไม่อย่างไร แล้วก็หุ้นแบงค์ที่หลายท่านถามมาเนี่ยเจอราหูเข้าแบบนี้จะยังไงต่อดีล่ะ เราไปพูดคุยกับพี่อู๊ดมงคลพ่วงเภตรา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที อยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแสบคุณจิมแล้วก็ผู้ชมทุกท่านครับ
อ่ะนะฮะเมื่อคืนได้ติดตามสถานการณ์ไหมฮะว่าประชุมกันนะฮะไม่ว่าจะเป็น อี ยู NATO หรือว่าในฝั่งของ จี เซเว่น เหมือนไม่มีอะไร
คุณ
<laughs> เป็นยังไง
คุณไบเดนแกเปิดงานนี่แบบดูน่ากลัวนะเปิดมาก็คือว่าระวังรัสเซียใช้อาวุธชีวภาพกับนิวเคลียร์อืมเปิดงานนี่แบบเหมือนกับโหมโรง
อ๋อ อ๋อ
แต่ผมว่า
นิดนึงนิดนึงค่ะ
ผมว่ายุโรปอ่ะเขาไม่ตลกด้วย
อืม
ยุโรปคงแบบไม่ไม่ได้อะไรเท่าไหร่เพราะว่า ความเข้าใจง่ายๆเลยนะ เอ่อคนที่อยู่ไกลไกลบ้านไกลไกลอ่ะก็ก็เย้ยวๆได้ไงแต่ยุโรปมันพรมแดนมันติดอ่ะ
อืม
คุณคิดดูก็แล้วกันเขาอยากทำสงครามไหมล่ะ เขาไม่ได้อยากทำสงครามข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือเขายังต้องพึ่งพิงสินค้าอะไรบางอย่างจากรัสเซียอยู่คือไม่ว่าจะเกิด หวยออกข้อไหนอ่ะคือถล่มรัสเซีย หรือว่าช่วยยูเครนนั่นแหละกับการที่เขาจะ sanction รัสเซีย ผลไม่ต่างกัน
อืม
คือเขาพังเพราะว่าถ้าเกิดเขา sanction รัสเซีย sanction พลังงานเขาก็จะเสียในเรื่องมีต้นทุนในการซื้อสินค้าพลังงานที่อื่นเพิ่มขึ้นเศรษฐกิจก็แย่ลงหรือถ้าเกิดเขาไปใช้กำลังเพื่อช่วยยูเครนเขาก็โดนอยู่ดีเศรษฐกิจตรงนั้นก็ชะลอตัวลงเช่นกันโดนโดนทั้งขึ้นทั้งล่อง นั่งเฉยๆอาจดีกว่าหรือช่วยในระดับที่เป็นระดับมนุษยธรรมคือคือคือคุยอ่ะพยายามทำให้เขาจบเร็วที่สุดน่าจะดีกว่านี่ก็เป็นทางหนึ่งที่คนนอกจะเข้าไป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 ดูตรงนั้นได้ผลประชุมเมื่อวานนี้มันก็เลยสรุปข้อที่หนึ่งเมื่อกี้ที่ผมบอกอ่ะ
อืม
คุณไบเดนจั่วหัวมาเรื่องอาวุธชีวภาพ
อืม
แล้วก็บอกว่าอยากจะเอาตัวรัสเซียออกจากตัว จี ทเวนตี้ ฝั่งยุโรปเองนั้นเนี่ยก็บอกว่าอ่ะถ้าเกิดคุณมีใครมีนาโต้ตรงไหนคนไหนถูกถูกโจมตีเขาจะช่วยอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพื่อนต้องช่วยเพื่อนอยู่แล้วแต่ว่าไม่ใช่เพื่อนไปช่วยเพื่อนในยูเครนไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่สำคัญที่สุดและเป็น key message ที่ผมมองว่าสำคัญก็คือเรื่องของตัว นาโต้เองยังคงมีจุดยืนนะครับว่าเขาไม่อยากจะ sanction สินค้าพลังงาน เพราะว่ามันมันหยิกเล็บเจ็บเนื้อครับเพราะฉะนั้นนี่คือ
อืม
message ที่ที่มันเกี่ยวข้องกับตลาดหุ้น เอางี้นี่ไงมันเขาคุยกันเยอะแต่ว่า
อืม
message ที่เกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นน่ะผมว่าอันนี้เด็ดสุด
อืม
คือไม่อยาก sanction สินค้าพลังงานหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราไม่ต้องกลัวเรื่องเงินเฟ้อมากแล้วเราเราไม่ต้องกลัวเรื่องราคาน้ำมันจะจะกลับขึ้นไปแบบทะลุโลกขึ้นมาอีกแล้วนะครับเพราะว่าเขาจะไม่
อืม
sanction ตรงนั้นแต่เขาจะใช้วิธีอื่นมากกว่านี่คือ message ของการประชุม
ครับ
NATO แบบโดยย่อๆที่เกี่ยวข้องกับกับกับตัวตลาดไทยนะครับก็เลยมองว่าน่าจะเป็นจริงๆแล้วเป็นตัวช่วยนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ น้ำมันมีมีตัวมีตัวตัวลบอยู่หลายตัวด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทตัว ซี พี ซี นะครับซึ่ง เขาเองอ่ะมีมีตัวโรงเขาเรียกเป็นโรงรับน้ำมันดิบอ่ะโรงรับน้ำมันตรงตรงทะเลดำอ่ะนะครับชื่อบริษัทตัว
อืม ครับ
ซี พี ซี เนี่ยตัวเนี้ยปรากฏว่าที่เขาคนบอกว่าหยุดไปจะหยุดไปเดือนนึงจริงๆไม่ได้หยุดเดือนนึงหรอกนะครับเพราะโรงงานแห่งที่สามเขายังสามารถส่งของได้นะครับแล้วก็เรื่องอิหร่านเองนั้นเนี่ยก็อาจจะส่งออกน้ำมันได้เพิ่มขึ้นมีความเข้าใจหลายส่วนที่เข้าใจอาจจะไม่ได้ข้อมูลครบก็คือว่าเวลาเราพูดว่าน้ำมันน้ำมันมันจะขาดเพราะว่ารัสเซียผลิตน้ำมันอ่ารัสเซียถูก
อืม
sanction น้ำมันสามล้านบาร์เรลอะไรก็ตามน้ำมันจะขาดน้ำมันราคาน้ำมันดิบจะพุ่งกระฉูดในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับเพราะว่าน้ำมันที่ขาดในรัสเซียเองนั้นเนี่ยสามารถไปซื้อที่อื่นแทนได้โดยเฉพาะตะวันออกกลางซึ่งวันนี้เขาผลิตต่ำกว่า capacity จริงๆเนี่ยไม่ต่ำกว่าเจ็ดล้านบาร์เรลนะครับคือพูดง่ายๆรัสเซียแบบไม่ต้องส่งออกเขาก็ยังสามารถผลิตเพื่อมาชดเชยได้นะครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยพูดกันไปพูดแค่ว่าอ่ามันจะมันจะ
อืม
short supply สามล้านแต่มันเป็นสามล้านบนโควต้าการผลิตแต่ capacity จริงๆหรือความสามารถในการผลิตจริงๆของโลกแล้วเนี่ยมันเยอะกว่านั้นเยอะนะครับคือไม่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 
อืม ครับ อืม
short อยู่แล้วงั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าราคาน้ำมันเองน่าจะปรับตัวลงหลังหลังจากที่มีตัวแปรที่ผมกล่าวไปแล้วก็เรื่องของประชุมนาโต้นะครับ
กลับ อืมครับผมก็เท่าที่ฟังพี่มงคลนะพี่มงคลบอกว่าคนที่ดูก้าวก้าวร้าวเนี่ยก็มีอยู่ชาติเดียวนะฮะในฝั่งก็คือสหรัฐอเมริกาคือคือเขาเรียกพันธมิตรที่ไม่เกี่ยวกับรัสเซียกับยูเครนนะก็ในฝั่งของสหรัฐอเมริกาแต่เท่าที่ดูแล้วจากการประชุมบรรยากาศเมื่อวานนี้เนี่ยท่าทีของนาโต้ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะฮะหรือว่า
อ่า
อี ยู หรือจะเป็น จี เซเว่น เองก็ตามก็ไม่ได้มีอะไรที่เอ่อเขาเรียกว่าผิดแผกแตกต่างเสริมกำลังทหารมีมีการพูดอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าก็เสริมกำลังทหารในฝั่งของ ในกลุ่มของนาโต้กันเองไม่ได้มีอะไรมากมายซึ่งอันนี้เขาทำอยู่แล้วนะฮะไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
พลังงานพลังงานก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นเอ้ยอย่างนี้มันก็ทำให้ภาพภาพดูดีสิเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นรัสเซียเปิดมานะผมผมบวกใช่ไหม
บวกค่ะคุณ
บวกเป็นร้อยเลยนะอ่า
อืม
ก็
พอเขา
ให้ดูให้ดูผมขอแชร์ได้ไหม
ได้ค่ะแชร์ค่ะ
อ่าได้ฮะได้ฮะ
นั่นนี่ป่ะ
เพราะเขามีการอัดเงินเข้าไปในตลาดหุ้นด้วยนะ
คืออย่างนี้ฮะเออเอ้ยโทษทีฮะตลาดหุ้นรัสเซียเองนั้นเนี่ยเหตุนี่นี่เกิดนั่นนี่ตอนนี้เปิดขึ้นมาเนี่ยมาปิด สองพันห้าร้อย กว่าขึ้นมาประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดนับจากโลเนี่ยโลที่เขาเคยไปโลตอนประมาณวันที่เขาบุกใหม่ๆตอนนั้นมันลงหุ้นมันลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะตอนนี้มันขึ้นมาแล้วประมาณ
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากโลนะครับแล้วก็บวกประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ จากที่ก่อนปิดไป นะครับผมว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวตลาดรัสเซียเองนั้นเนี่ยมันไม่ได้ลบเยอะหรืออะไรก็ตามเพราะว่าเขายังห้ามนักลงทุนต่างชาติขายหุ้นเขาอยู่ครับ
อืม เออ
ห้ามขายหุ้นห้ามขายพันธบัตรอยู่ตอนนี้มันก็เลยมันมันก็เลยบวกแต่ถ้าเกิดเขาเปิดให้ขายเมื่อไหร่ผมว่าก็เป็นโจ๊กอ่ะ
อ่า
อย่าลืมว่ามีกองทุนหลายกองทุนที่ไปลงทุนอยู่ในรัสเซียนะครับซึ่งเขาขายไม่ได้
อ่าอ่านะฮะเพราะฉะนั้นก็เขาเรียกว่าอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่ายังมีมาตรการในการดูแลอยู่ว่ากันอย่างนั้นนะฮะทั้งห้าม short sell ห้ามต่างชาติขายนะครับอ่าให้ซื้อได้ไม่กี่บริษัทเอาว่ากันอย่างนั้นนะฮะก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือเลยทำให้อ่ะอย่างอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
indicator ของตลาดหุ้นรัสเซียก็ดูไม่ค่อยได้สิ
ไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาเปิดให้ขายให้ซื้อขายได้รู้สึกว่าประมาณสามสิบบริษัทหรือไงเนี่ยนะครับไม่
อืม
ยังยังเป็นตัวชี้วัดไม่ได้ แต่ตัวชี้วัดว่าสถานการณ์ยูเครนกับรัสเซียดีดีไม่ดีเนี่ยอยากให้จากนี้ไปเนี่ยอยากให้ดูที่ราคาน้ำมันกับราคาแก๊สมากกว่า ในภาพด้านล่างเห็นว่าอันนี้มันคือ
อืม
เก้าสิบเก้า นะครับเป็นหน่วยอะไร มันคือ เก้าสิบเก้า ยูโรต่อเมกะวัตต์ อันนี้เป็นราคาแก๊สธรรมชาติของตัวยุโรป ซึ่งเห็นไหมครับว่ามันลง
ก็ถอยมาด้วย
มันมันเคยพุ่งไป สองร้อย กว่าเหรียญนะ เอ้ย สองร้อย กว่ายูโร แล้วมันลงมาเหลือประมาณ ร้อย เหรียญแล้ว เอ้ย ร้อย ยูโร กลับมาที่เดิมนะครับ
กลับ
คือดูราคาสินค้าพลังงานน่ะจะเป็นตัววัด
อืม
หรือว่าเป็นตัว indicator ที่ดี คือให้ดูอย่างนี้ครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าสถานการณ์ อ่า ยูเครนเนี่ยพัฒนาไปในทางไหนบวกหรือลบ ให้ดูสินค้าประมาณ สามสี่ ตัวประกอบกัน คือหนึ่ง ถ้ามันแย่ลงนะ ถ้ามันแย่ลงนะ น้ำมันจะขึ้น คริปโตจะลง
อืม
ตลาดหุ้นจะลง
อืม
ทองจะขึ้น
อืม
นะครับ วันนี้สถานการณ์สามตัวแรกเนี่ยมันบ่งชี้ว่า สถานการณ์มันดีขึ้น แต่มีอยู่ตัวเดียวที่
ก็คือทองขึ้นนั่นแหละ
มันขึ้นต่อคือทองคำ
เออ
ทองคำขึ้น เพราะว่าอะไร มันบอกอะไร ทองคำที่ยังขึ้นต่อจะให้เห็นว่าคนเนี่ยยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง อยากจะออกจาก
อืม
safe haven asset แต่ก็ออกไม่ได้ เพราะว่า เฮ้ย มันไม่แน่ใจเว้ย แต่ว่าไอ้ทอไอ้บอนด์ออกต้องออกทิ้งออกไปอยู่แล้ว เพราะว่าบอนด์มันมีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อกับดอกเบี้ยขึ้นอยู่ ยังไงคุณทิ้งบอนด์แต่คุณทิ้งทองไม่ได้ เพราะทองยังเป็นมีมีความเป็น safe haven อยู่ มันก็เลยกลายเป็นว่านักลงทุนก็ยังคงต้องถือทองคำอยู่ต่อ มีทองคำแล้วมีพันธบัตรอยู่สามตัว
โอเค
ไอ้เงินสกุลเยนไม่ต้องพูดถึงนะ เอาประเภท เอาดอลลาร์ ทองคำแล้วก็แล้วก็อะไรพันธบัตร ปรากฏว่าพันธบัตรน่ะถือไม่ได้ เพราะเจอปัญหาเรื่องเงินเฟ้อ ดอลลาร์ก็ไม่รู้จะถือไปทำไมมันก็เหลือทองอยู่อันหนึ่งที่เขาถือถือได้นะครับ
ไม่ชัวร์ อืม อ๋อ
ทองก็เลยดีในช่วงนี้ครับ
ครับผมอ่ะนั่นก็คือเหตุผลนะฮะเอาล่ะนะฮะนี่คือในส่วนของอย่างนี้ผมถามอย่างนี้เอาเอาโดยสรุปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากสถานการณ์ที่มันไม่ได้ตึงเครียดแบบนี้เนี่ยในกลยุทธ์การลงทุนลงทุนยังไงโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มพลังงานยังยังสูงอยู่ได้ใช่ไหมฮะพี่มงคลฮะ
อืม
คือกลุ่มพลังงานเราอย่างจริงๆกลุ่มพลังงานเนี่ยเราใช้เอาสผตัวเดียวเอาสผตัวหนึ่งก่อนสผเรายังไงก็ตามเรายังยังแนะนำเป็นอ่าอ่า sell on strength อยู่เหมือนเดิมก็คือขึ้นมาขายฮะขึ้นมาขายเหมือนเดิม
อืม
เพราะว่าเราไม่เชื่อว่าราคาน้ำมันเนี่ยจะขึ้นไปได้มากๆโรงกลั่นน้ำมันเนี่ยยังมีค่าการกลั่นที่ประมาณ
ครับ
อ่าสิบเหรียญบวก ถ้าคิดเป็น margin นะเมื่อก่อนหน้านี้ได้ประมาณสี่เหรียญแต่น้ำมันราคาเจ็ดสิบเหรียญนะ margin เขาอยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้ราคาน้ำมัน ประมาณร้อยเหรียญแต่เขาได้ค่าการกลั่นประมาณ สิบกว่าเหรียญ margin เขาขึ้นไปเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ คิดง่ายๆนะเพราะฉะนั้นตรงนี้โรงกลั่นน้ำมันเนี่ยยังดีอยู่ยังโอเคอยู่เพราะ
อ่า
margin ยังขึ้นแม้ว่าราคาน้ำมันดิบจะขึ้นก็ตาม
อืม
นะครับแต่ว่า margin จะขึ้นโรงกลั่นยังพอไปไหวนะครับก็เราชอบ เอส พี อาร์ ซี นะเพราะฉะนั้นสินค้าพลังงานเนี่ยเราก็จะชอบตัวจริงๆก็ไปที่โรงกลั่นนั่นแหละปิโตรอาจจะมีการมีการดีดตัวกลับขึ้นบ้างเพราะว่าราคาน้ำมันน่ะมันปรับตัวลงมาก็เท่านั้นฮะตอนนี้ก็เล่นหุ้นพวกนี้ก็ต้องอิงกับน้ำมันรายวันเหมือนกันนะครับ
ครับผมอ่ะนะฮะก็โดยสรุปเมื่อกี้เสียงหายไปหน่อยนึงครับพี่อู๊ดครับขออภัยนะฮะ
ครับ
โดยโดยสรุปเนี่ยนั่นก็คือว่าลงกันยังได้ เอส พี อาร์ ซี น่าสนใจเดี๋ยวผลประกอบการออกมาจะดีนะฮะแล้วก็ชอบปตทสผปตทสผตกลงว่ายังไงนะตอนนั้นเสียงมันหาย
ครับ ปตทสผเนี่ยเรายังแนะนำเป็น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 ขายก่อนคำว่าขายคือเป็นขายในกลยุทธ์นะก็คือเรามองว่าขายทำกำไรนั่นแหละเพราะว่าราคาขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อเมื่อเทียบกับผมยังย้ำว่าเมื่อเทียบกับเงินปันผลเนี่ยปีละ
อ่า
ห้าหก บาทเนี่ยมันเยอะนะ คือเราน่าจะขายก่อนแล้วเดี๋ยวพอสถานการณ์คลี่คลายเนี่ยในปีนี้เดี๋ยวค่อยกลับไปซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับก็ก็เก็บเก็บเงินไว้เข้ากระเป๋าก่อนส่วนปิโตรเคมีเนี่ยยังลูกผีลูกคนอยู่นะครับราคาที่ขึ้นมาก็ขึ้นแบบอาจจะยังไม่จริงจังเพราะว่า spread ปิโตรเคมีเนี่ยผมว่ามันยังไม่ได้ดีหรอกนะครับแล้วมันถูกกระทบจากภาวะเศรษฐกิจมันในกลุ่มพลังงานปิโตรเนี่ยถ้าจะเล่นจริงๆเนี่ยยังพอเล่นตัวโรงกลั่นน้ำมันได้อยู่กลุ่มเดียวแหละนะครับ
ครับผมอ้าวนะฮะทีนี้ไปเรื่องราวของแบงก์กันฮะพี่มงคลฮะก็ต้องยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมาก็วูบลงไปนะครับแล้วก็เจอสถานการณ์เต็มไปหมดเลยนะครับโดยเฉพาะ
ครับ ครับ
ตัวของ เอส ซี บี นะฮะก็เจอเรื่องของ
การ downgrade แล้วก็โดนเรื่องของ
กรณี เพดานเพดานการลงทุนใน
อืมเพดาน
digital asset ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อ้าวพี่มงคลมองภาพของแบงก์หน่อย
โอเคอ่ะก่อนก่อนจะไปภาพของแบงก์ตรงนั้นเนี่ยผมผมให้ภาพของผลประกอบการนิดนึงก่อนนะครับเพราะเรื่องของ เอส ซี บี หรือว่าเรื่องของ แบงก์ชาติที่กำหนดกรอบในเรื่องการลงทุนในเรื่องของ Digital Asset ออกมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ออกมาวันหนึ่งแล้วเมื่อวานคงบริโภคกันเรียบร้อยแล้ววันนี้เดี๋ยวผมอาจจะขออาจจะพูดในมุมมุมอีกมุมหนึ่งก็แล้วกันว่าจริงๆมันมันมุมในในคนเล่นหุ้นเนี่ย คิดยังไงมันไม่ใช่แค่เรื่องของ Digital Asset อย่างเดียวมันมีเรื่องอื่นประกอบด้วยนะครับผลประกอบการของไตรมาสที่หนึ่งของแบงก์เนี่ยออกมาค่อนข้างดีผมว่า support ตัวราคาหุ้นนะตอนนี้แบงก์กำไรของปีนี้ที่เราทำวิเคราะห์ประมาณแปดตัวเนี่ยมันจะโตถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว แล้วก็เพิ่มขึ้นถึงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีก่อนตัวไฮไลท์สำคัญคือตั้งสำรองลดลงเห็นไหมครับ ตั้งสำรองลดลง
ครับ
มันดูแปลงๆนะมันดูยังไงมันดูมันลิงก์กับถูกลดเครดิตไหม ไม่ลิงก์เลยนะไม่ลิงก์เลย
อืม
ลดเครดิตเนี่ยตอนที่ เอส แอนด์ พี มาลดเครดิตหุ้นสี่ สี่ธนาคารของเราเนี่ยเขาบอกว่าไงบ้าง เขาบอกว่าเรื่องของการการพักชำระหนี้เนี่ยมันจะทำให้มีธนาคารเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของตัวหนี้ในอนาคตขึ้นมาได้นะครับเขากลัวแต่ว่าในมุมของคนเล่นหุ้นในเมืองไทยบอกว่าไม่ใช่จริงๆปีนี้เป็นปีที่เขาจะจะค่อยๆคลายเรื่องนี้ลงเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมมองว่าเมื่อดูผลประกอบการที่นักวิเคราะห์ทำออกมามันดูสวนทางกับไอ้สิ่งที่ตัว เอส แอนด์ พี เขาบอกไปแล้วก็โอกาสที่ เอส แอนด์ พี พูดว่า มันมันจะมีปัญหาเนี่ยแล้วก็แล้วมีคนคิดเลยไปถึงจะจะเพิ่มทุนเนี่ยมันยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าตัวตอนนี้เงินเงินเงินกองทุนเงินกองทุนเมื่อเทียบกับสินทรัพย์เสี่ยงของระบบธนาคารเราเนี่ยมันสูงเกินสูงกว่าสิบเจ็ดสูงเกิน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเกณฑ์แบงก์ชาติที่ต้องเพิ่มทุนคือ
อืม
เก้าเปอร์เซ็นต์ ให้ตัด เอ็น พี แอล ตัดส่วนที่มีปัญหาไปไปก็ตามตัวเงินกองทุนยังสูงอยู่นะครับยังเป็นสิบกว่าหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้ กลุ่มแบงก์มองในมุมของผลประกอบการกับเรื่องเรตติ้งผมว่าไม่น่าเป็นห่วงแต่คราวนี้กลับมาดูในมุมของตัวกรณีที่เมื่อวานเมื่อวันซืนแบงก์ชาติออกมาตอนเย็นเรื่อง Digital Asset เนี่ยในมุมนี้เนี่ย คนเพ่งเล็งไปที่ตัว เอส ซี บี ผมมีความเห็นอย่างนี้ครับ เอส ซี บี จริงๆเนี่ยเขาเขาตัดคืออย่างนี้เวลาเขาเขาพูดถึงเนี่ยเขาเวลาเขาพูดถึงว่าเงินลงทุนต่อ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 อะไรนะเงินลงทุนอันเนี้ยแพลตฟอร์มเนี้ยต่อสินสินทรัพย์เสี่ยงของเขาเนี่ย
ต่อกองทุนอ่า ซีเออาร์ กลับ
ต่อเงินลงทุนที่เรียกเป็น tier one เนี่ยไม่ให้เกินไม่ให้เกิน สามเปอร์เซ็นต์ จริงๆมัน สามเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้ สามเปอร์เซ็นต์ บนเงินที่เขาซื้อนะครับ เขาอาจจะซื้อ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านแต่ สามเปอร์เซ็นต์ บน book value บน book value ใช้
อืม
book value มาคิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เอส ซี บี นะครับไปซื้อ Bitkub มาบน book value บวกกับ premium ที่เรียกว่า goodwill อะรวมกันสองรายการนี้มันเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แต่ผมไปดูจากมีมีบทวิเคราะห์ออกมาอันหนึ่งที่บอกว่าเขาซื้อ price per book เนี่ยประมาณสิบประมาณสิบกว่าเท่าแสดงให้เห็นว่าถ้าเกิดเราเอา book value มาคิดเฉยๆว่าเป็นเอามาคำนวณว่าเขาซื้อได้ไม่ได้เนี่ย book value มันแค่หลักพันต้นๆเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
พันต้นๆเนี่ยมันยังมันยังสามารถซื้อ Bitkub ในราคาเดิมแทบจะได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เอาไว้ฝากไปคิดนิดนึงว่าเงินลงทุนของเขาเองนั้นเนี่ย ในเรื่องของที่ออกมาแล้วมีคอมเมนต์ว่ามันอาจจะต้องไปลดราคาซื้อหรืออะไรก็ตามเนี่ยจริงๆมันมีเรื่องว่าจริงๆราคาที่เขาไปใช้ สามเปอร์เซ็นต์ นั้นมันเป็น book value ครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่ goodwill ผสม book value เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่ที่ เอส ซี บี จะเดินหน้าซื้อ Bitkub ได้นะครับโดยที่อาจจะไม่ต้องลดราคาหรือจริงๆต่อรองได้ก็ดีนะ
อ่านะฮะคือจริงๆอืม
นะครับ มุมนี้ ในมุมของผมไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งใดก็ตามผมพูดอย่างนี้นะครับผมพูดรวมเลยว่าไม่ว่าจะเป็นกลต.ประกาศเรื่องโทเค็น Unity Token ของ เจ มาร์ท ทำได้ หรือแม้กระทั่งแบงก์ชาติออกกฎเกณฑ์อันนี้ขึ้นมาผมพูดว่าเป็นเรื่องที่ดีผมจะใช้ประโยชน์ให้คุณทำธุรกิจได้แล้วสุดท้ายเนี่ยพอในอนาคตเมื่อทุกอย่างมันเข้มแข็งขึ้นเขาจะลาดยางพอดีมากๆปุ๊บจะเทปูนให้เพราะตรงนี้เนี่ยมันไม่ต้องกลัวว่าแบงก์ชาติจะบล็อกการลงทุนไปที่ สามเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเขาถ้าถ้าเกิดทุกอย่างมันมันมันเริ่มอยู่ตัวแล้วมันนิ่งแล้วเนี่ยแบงก์ชาติก็คงเปิดเปิดให้ทำได้เยอะกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าเป็นเรื่องที่บวกนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแบงก์หรือแม้กระทั่งกลุ่มที่จะลงทุนด้าน Digital Asset ในธุรกิจอื่นๆที่ไม่ใช่แบงก์ก็ตามนะผมมองเป็นบวกครับ
อ่ะชอบชอบแบงค์อะไรมากที่สุดนะฮะ
ตอนนี้เราชอบ K-Bank นะครับเราชอบ K-Bank ทำไมไม่ได้ไม่ได้ชอบ เอส ซี บี จริงๆเราก็ชอบ เอส ซี บี แหละแต่ว่า อ่าเราเลือก K-Bank มาก่อนในชั่วโมงนี้นะครับ เพราะว่า K-Bank เองเขาก็ทำทำอันเนี้ยมาจริงๆทำมาก่อน เอส ซี บี ด้วยซ้ำไปแต่เขาไม่ได้เปิดตัวแรง เอส ซี บี มันติดประเด็นอยู่เรื่องเดียวเองครับ เอส ซี บี ตอนนี้อยู่ในช่วงของการเตรียมแปลงสภาพเป็น เอส ซี บี เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้หุ้นบางคนต้องต้องเสนอขายไปแล้ว คุณไม่มีหุ้นมาขายแล้วบางคนก็บอกเอ้ยอย่าเพิ่งดีกว่าไหมถ้าเกิดคุณซื้อไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวหุ้นมันจะเกิด เอส พี ขึ้นในบางวันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เลยอาจจะแบบรอนิดนึงก็แล้วกันนะครับก็ผมมองก็เลยมองว่า เอส ซี บี เนี่ยไม่ใช่ไม่ชอบแต่ติดประเด็นที่ว่ามันจะมีการแปลงหุ้น แล้วมันจะอาจจะมีการ เอส พี ในบางวันเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณถือ K-Bank ไปเนี่ยดีกว่าในชั่วโมงนี้แล้วค่อยกลับมาซื้อ เอส ซี บี ทีหลังครับ
ครับครับ
ค่ะที่ชอบ K-Bank เพราะอะไรอย่างไรคะแนวรับแนวต้านอะไรอย่างไรดีคะ
ตัว K-Bank เองเนี่ยผมมองเรื่องของเวลาใครก็ตามที่ดูแย่นะแล้วเวลาเขาเขากลับมาดีเนี่ยผมว่าเขาก็น่าจะกลับมาดีกว่าเร็วกว่าคนอื่นแล้ว K-Bank เองเนี่ยในแง่ผลประกอบการผมเชื่อว่าเขาก็เป็นผลประกอบการที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ในกลยุทธ์เองเรามอง K-Bank เนี่ยถ้าดึงจากราคาหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันควรจะอยู่ประมาณสักแถวๆหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะครับ
อืมนะฮะผมถามหนึ่งคำถามเพราะว่าตรงนี้คนก็กังวลกันว่าเอ้าแล้วการการสู้รบกันต่างๆนานาเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีการมาเขาเรียกว่า revise หรืออาจปรับลดเป้า จี ดี พี ลงตรงนี้พี่มงคลกังวลไหมครับ
กังวลกังวลไม่มากกังวลอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัว จี ดี พี เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มธนาคารแต่ว่าตอนนี้ จี ดี พี ที่ปรับลงเนี่ยของเราดูเหมือนว่าเมื่อวานนี้สภาพัฒน์จะบอกว่ายังไงก็ตามเรายังเป็น สามเปอร์เซ็นต์ บวกอยู่นะครับเรายังไม่ได้กังวลอะไรตรงนั้นมากนะครับแต่ถ้าเกิดเขามาปรับ
อืม
จี ดี พี เราลงจริงๆเนี่ยมันก็จะมีผลต่อในหุ้นกลุ่มธนาคารด้วยอันนี้เป็นเรื่องอะไรต้องจับตาดูนะครับแต่เท่าที่ผมดูตอนที่โบรกเกอร์ต่างชาติออกมามาออกมาออกคำแนะนำหลังจาก เอส แอนด์ พี ออก paper ไปแล้วเนี่ยดูเหมือนแต่ละที่ไม่ไม่ได้มา downgrade อะไรเรามากมายนะครับ
ครับผม
ไม่ได้มาดูแบบจงใจจะขายหุ้นไทยทิ้งอ่ะไม่ใช่อย่างนั้นครับตอนนี้ยังไม่ใช่อย่างนั้นครับ
อ่า ครับผมอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะซื้อแล้วกันนะครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับพี่มงคลครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอ่า
ครับสวัสดีครับ